เอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ จะกลายเป็นประเด็นข้อขัดแย้งทางการเมืองหรือไม่หลังจากที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาส่งความเห็นในการแก้ไขร่างที่กระทรวงการคลังเสนอมาและจะทำให้พรรคเพื่อไทยนะครับและรัฐบาลเนี่ยนะจะกล้าเข็นพรบเหล่านี้เข้าสภาหรือไม่ท่ามกลางความขัดการแย้งในพรรคร่วมรัฐบาลครับพี่โอ
วันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาเป็นวันสุดท้ายปิดการรับฟังความคิดเห็นรอบสุดท้ายของกฎหมายฉบับนี้
ครับ อ๋อ ซาวดิ้งหมดแล้ว
ฟังหมดแล้วหลังจากนี้กระทรวงการคลัง
ครับ
จะต้องไปทำความเห็นเหล่านี้
อ่า
เสนอให้ครม.ครับ
อืม
กฎหมายนี้ในร่างเนี่ยสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยมันมีเหตุของมันว่าปัจจุบันการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นภาคอุตสาหกรรมที่นำรายได้เข้าสู่ประเทศจำนวนมาก
ครับ อันนี้จริง
รัฐบาลก็มีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่
อืม
ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็น man made destination คือมนุษย์สร้างขึ้น
แมนเมด อ่า อ่า
ก็กลายเป็น complex ไง
ครับ
และก็จัดให้มีธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรเพื่อกระตุ้นให้เกิดการลงทุนในประเทศ
อืม ครับ
ส่งเสริมการจ้างงานในประเทศ
อ่า
แต่ต้องมีมาตรการควบคุมธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรให้มีมาตรฐานตามกฎหมายครับนี่คือสาระสำคัญนะครับ
อ่า สาระสำคัญแต่คนไปโฟกัสไม่ได้โฟกัส entertain คนโฟกัสคาสิโน
กาสิโนจะอยู่ในหนึ่ง ในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับ
entertainment
Entertainment Complex ครับ
ครับ
ในนี้ในกาสิโนเนี่ยมันในกฎหมายสาระหลักเนี่ยเขาห้ามไว้นะ
อืม
ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบ ปีห้ามเข้าสู่พื้นที่กาสิโน
อันนี้ความร่างของกฤษฎีกาไม่ใช่กระทรวง
ร่างร่างของกระทรวงการคลัง
ซึ่งตรงกันเรื่องยี่สิบปี
ตรงกัน อ่าและคาดว่า Entertainment Complex เนี่ยจะดึงนักลงทุนได้กว่า ดึงการลงทุนแสนล้าน
อ่า
รายได้มันจะเพิ่ม
ต่อต่อโปรเจกต์นะต่อโปรเจกต์
ต่อโปรเจกต์รายได้จะเพิ่มประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านบาทครับ
อ่า
จำนวนนักท่องเที่ยวน่าจะเพิ่มขึ้น ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ถ้าเพิ่มห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มเป็นล้านสองล้านคนนะ
เลยนะ ใช่
ครับ
รายได้ต่อหัวของนักท่องเที่ยวที่มาใช้จ่ายจะปรับเพิ่มขึ้นจากเดิม
อืม
สี่หมื่น บาทเป็น หกหมื่น บาท
โอ้
ก็จะเยอะอยู่นะ
เยอะนะเพิ่มห้าสิบเปอร์เซ็นต์
การที่จะเปิด Entertainment Complex จะให้สัญญาสัมปทาน สามสิบ ปีต
อืม่
ออายุได้ครั้งละ สิบ ปี
อ่าไม่ได้บอกกี่ครั้ง
ไม่ได้บอกกี่ครั้งค่าใบอนุญาตสัมปทานแต่ละครั้งก็ตกใบละ ห้าพันล้าน
อ่าใบอนุญาตห้าพันล้าน
มีค่าธรรมเนียมรายปีที่ต้องจ่ายอีกปีละพัน
อ่า โอ้โห
นี่คือร่างพรบ Entertainment ที่
อ่า
ผ่านทางกระทรวงการคลัง
ครับ
และตอนนี้ไป hearing อยู่
อ่า
ปิดเรียบร้อย
ครับ
จบทั้งหมดตอนนี้มีคนเข้าไป ติดตามดูทั้งหมด หกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบคน
แล้วมีความเห็นเยอะไหม
โอ้ความเห็นเขาเก็บไว้เป็นเป็นส่วนตัวเพื่อประกอบร่าง
อ๋อ อ่
ความเห็นจะไม่เปิดเผยเพราะกลัวว่าจะเกิดการเขาเรียกอะไร
ไม่เปิดเผย แล้วแล้วเขาเลือกความเห็นได้สิเอาความเห็นด้วยอย่างเดียวไม่เอาความเห็นต่าง
บูลลี่กัน ทั้งหมดก็ไปประมวล
อ๋อ
มีหน้าที่ไปประมวลครับ
อืม
สถานบันเทิงครบวงจรตอนนี้เป็นทางสองแพร่ง
ครับ
เพราะไอ้ร่างของกระทรวงการคลังเสนอไปน่ะกฤษฎีกาแก้เพียบเลยครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการที่คนที่จะเข้าเล่นพนันพี่โอเนี่ยไปหาเงินอยู่พักนึงแล้ว
อ่า อ่า
บอกว่าต้องมีเงินฝากในบัญชีประจำห้าสิบล้านบาท
ห้าสิบล้านบาท
กระทรวงการคลังไม่เห็นด้วยกับกฤษฎีกาเรื่องนี้
ใช่
ครับ
ทีนี้ประเด็นเนี่ยปกตินะ
ฮะ
เมื่อมีหนังสือแก้ไขกันเป็นแบบนี้กระทรวงการคลังต้องตอบมาว่ายันร่างตัวเองยังไง
อ่า
และที่ผ่านมาถ้ามีการแก้ไขหรือปรับปรุงเนี่ยมันจะทำได้สองทางเท่านั้นแหละ
ครับ
ทางแรกส่งกลับไปให้กฤษฎีกาตรวจทานใหม่หลังจากเฮียริ่งมาแล้ว
อ่า ครับ
ทางที่สองเอาความเห็นทั้งหมดข้อเสนอแนะทั้งหมดข้อสังเกตของหน่วยงานทั้งหมด ส่งไปพร้อมกับร่างกฎหมายเนี่ยเข้าสภาผู้แทนพิจารณาวาระหนึ่งวาระสองเลย
อ่า วาระหนึ่งคือวาระรับหลักการไม่คุยกันรายละเอียด
อ่า อ่า
ว่าห้าสิบล้านแม่สิบล้าน วาระสองสามถึงจะเอาความเห็นนั้นมา จัดการ
จัดการถามว่าตอนนี้แนวทางมันจะไปทางไหน
อ่า
แนวทางมันก็จะออกมาเนี่ยครับลุยไฟกันในสภา
ไปสภาเลย ไปสภากันเลยว่ากันเลยรัฐบาลต้องการแค่ว่าเอาฉันเข็นกฎหมายนี้แล้ว
เออ
และจะไปเปลี่ยนแปลงอย่างไรไม่เอาแล้ว
เออ
ไม่ไม่ฟังกฤษฎีกาแล้วฟังผู้แทนของประชาชน
ก็ไปทางนี้แหละครับตอนนี้กฎหมาย
ฮะ
Entertainment Complex จะไปลุยไฟกันในสภาและไปเจรจาต่อรองกันที่สภา
ก็ตอนนี้มีข่าวแว่วๆว่าเร็วๆนี้
อ่า
จะเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้ว
อ่าถ้าเป็นเช่นนั้นเอาทั้งข้อความเห็นข้อเสนอแนะทั้งหมดยกแผงไปให้สภา
แต่เร็วๆนี้ของผมเนี่ย
อ่า
หมายความว่าต้องผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจก่อนนะ
<laughs> ถูกต้องครับช่วงนี้มันจะเป็นห่วงรอยต่อของการเจรจาต่อรองครับ
ช่วงนี้ห่วงนี้เขาเรียกว่าห่วงสุญญากาศที่ไม่กล้าเอากฎหมายเสี่ยงๆเข้าสู่ที่ประชุมครม.
ถูก กฎหมาย Entertainment Complex ที่มีการยกร่างในรอบนี้และปรับปรุงนะ พี่ช้างคุมเข้มหมดเลยนะ
อ่า
คุมเข้มมาตรการต่างๆในเรื่องกาสิโนหมดเลย
อ่า
กาสิโนต้องอยู่ภายในสถานบันเทิงครบวงจรเท่านั้นออกข้างนอกไม่ได้
ใช่ ไม่ได้
ห้ามโฆษณาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการพนันนะ
อ่า
อ่ามีการลงทะเบียนตรวจสอบตัวตนของคนที่เล่นนะ
ถูก
อ่านี่เขาคุมอย่างนั้นแก้ไขใหม่นี่ฉบับแรกฉบับปัจจุบัน
อ่า อ่า
มีการเพิ่มเงื่อนไขว่าคนไทยต้องเล่นการพนันเนี่ยต้องมีเงินฝากห้าสิบล้านอ่ะ
ห้าสิบล้านบาทซึ่งกระทรวงคลังบอกไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยผู้ประกอบการกาสิโนต้องรายงานข้อมูลทางการเงินเพื่อลดความเสี่ยงต่อการฟอกเงินด้วยนะ
เออพี่โอเนี่ยผมจะแนะนำพี่โอว่าถ้าไปเรียรายเงินฝากแล้วมาอยู่ในบัญชีได้ห้าสิบล้าน
อืม <laughs> โอ้ย
แล้วก็ไม่น้อยกว่าหกเดือนเนี่ยพอหลังหกเดือนเนี่ยคืนเขาเลยเพราะได้ดอกเบี้ยแล้ว
พี่ช้างถ้าผมมีขีดความสามารถในการเรียกอะไรขนาดนั้นผมไม่เข้ากาสิโนแล้วเอามีการกำหนดใบอนุญาตต้องตรวจสอบการฟอกเงินเข้มงวดมาก
ใช่
แสดงว่ามาตรการของข้อกฎหมายของ Entertainment Complex เนี่ย
อืม
มันเข้มข้นมากขึ้น
ใช่
นี่ฉบับแรกเรื่องเรื่องบทลงโทษนะ
ฮะ
ตอนแรกลงโทษสำหรับการฝ่าฝืนตามข้อบังคับ
อืม
ในธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร ไปกฤษฎีกากฤษฎีกาแก้ไขครอบคลุมทั้งหมด
อืม
ห้ามเป็นเครื่องมือในการทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมาย
อ่า
พอฉบับล่าสุด เพิ่มบทลงโทษเข้มงวดกันเจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนกับการฟอกเงินด้วยนะ
อ่า
นะอาชญากรรมข้ามชาติด้วยนะ
อืม
ใครทำพวกนี้มีโทษจำคุกสำหรับผู้ประกอบการนะ
ครับหมายถึงว่าคนเจ้าของเอนเตอร์เทนเมนต์ใช่ไหม
ถ้าใครฝ่าฝืนน่ะ ใช่
ครับ
มันเข้มงวดมากตอนนี้ถึงเข้มงวดอย่างนี้ก็แล้วแต่นะแต่ผมว่ารัฐบาลและสภาเนี่ย
อืม อ่า
ต้องพิจารณาไอ้พวกเหล่านี้ให้ดี
อันนี้พวกกฎหมายต่างๆเนี่ยคือจริงๆเนี่ยกฎหมายเข้มงวดลงโทษเนี่ยแต่มีดุลพินิจ
ถูกอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตเหมือนกัน
เพราะเพราะว่าเวลาเวลามีกฎหมายปรับไม่เกิน
อืม
จำคุกไม่เกินแปลว่าปรับหนึ่งบาทก็ได้ใช่ไหม
อืม ถูกเพราะไม่เกินไง
ไม่เกิน
เพราะฉะนั้นมันดุลยพินิจตอนนี้เขาบอกว่า Entertainment Complex นอกเหนือจากข้อกฎหมายที่มีการจะปรับปรุงแก้ไขข้อเสนอแนะมันจะมีเรื่องของเกมการต่อรองทางอำนาจเข้ามาด้วย
ครับ อ่า อ่าและการพบกันเมื่อวันที่สองมีนาเนี่ย
อืม
จะทำให้ดับร้อนเรื่อง entertainment ไหม
ผมว่ามีส่วนดับร้อนแน่นอนครับเพราะเสียงมันออกมาชัดเจนว่า
อ่า ครับ
ถ้าเข็นเข้าสภาอย่างนี้
อ่า
ก็ต้องอาศัยเสียงรัฐบาลที่มีอยู่ประมาณเนี้ย
อ่า ถ้าเสียงไม่เป็นเอกภาพโดยเฉพาะหกสิบแปดเสียงไม่เห็นด้วย
ในการกำกับดูแล อืม
ข้อตกลงวันที่สอง
เป็นอันยกเลิกแล้ว
ยกเลิกแปลว่าอะไร
bye bye ปรับครม.เลยครับ
อ่า
เรื่องของ Entertainment Complex เสถียรภาพของรัฐบาลมันเป็นเรื่องเดียวกันขณะเดียวกันตอนนี้พี่ช้างข้างนอกนะ
ครับ อืม
เขามีข้อคิดเห็นเต็มไปหมด
ครับ
เพราะมีกลุ่มต่อต้านที่คุณทักษิณบอกว่ากลุ่มเดิมๆไง
ก็กลุ่มเดิมๆคือคนต่อต้านเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะต่อต้านด้วยความใสซื่อ
อ่า อืม
นะใสซื่อบริสุทธิ์บอกว่าไม่อยากให้ประเทศไทยเนี่ยติดการพนันแต่ส่วนที่สองมี
อืม
agenda รับงานมาจากต่างประเทศก็มี
เขาว่าสิงคโปร์เนี่ยเต้นผางเลยจากโครงการ
อ่า อ่า
Entertainment Complex ในบ้านเรานะ
และ นะนั่นนั่นนั่นคือข้างนอกนะเพราะกลัวว่าจะดึงคนมาที่ประเทศไทย
อ่า ถูก
อันที่สองมันมีการต่อต้านจากเจ้าหน้าที่รัฐที่รับผลประโยชน์ใต้ดินอยู่
ถูกตอนนี้บ้านเรามีการพนัน เรายอมรับกันเถอะมันอยู่ใต้ดินนั่นแหละแต่ผู้ที่รับประโยชน์จากใต้ดินหนึ่งคือเจ้าของบ่อน
ครับ ครับ
และเอาเงินนั้นเข้ามาฟอกเป็นเงินขาว
อ่ามัน
สองคือเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งตำรวจทั้งสายปกครองเต็มไปหมดเลยครับ
แล้วมันมีต้องเงี่ยหูฟังอะไร
ตอน ตอนนี้เขาบอกว่ามีข้อสังเกตในกฎหมาย
ครับอืม
อันนี้เป็นข้อสังเกตที่ดีมาก
อ่า
มันไม่มีการกำหนดสัดส่วนที่ชัดเจนของกาสิโนมีแต่คุณทักษิณนั่นแหละบอกว่าไม่เกิน
อ๋อ
สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เพราะฉะนั้นต้องเอาอันนี้ไปบรรจุไว้ไหม
มาอยู่ในกฎหมายเลย
อ่าสองเขาบอกว่าตอนนี้ให้ฟังเรื่องหนึ่งก็คือว่าอำนาจในการอนุมัติออกใบอนุญาตการกำหนดพื้นที่มันอยู่ในมือของคณะกรรมการนโยบายอย่างเดียวไม่ได้
อืม regulator
มันต้องขาดให้ภาคประชาชนหรือสภาไปตรวจสอบด้วย
มันก็ไม่ควรจะให้ดุลพินิจต้องออกเป็นกฎกระทรวงหรืออะไรก็ไป
ถูก อ่า อันนี้เป็นข้อสังเกต
ครับ
ที่ทำมันเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
หรือต้อง ไม่ให้ดุลพินิจแต่ถ้าจะออกนี่ต้องออกเป็นหนึ่งกฎกระทรวงหรือกฤษฎีกา
อ่า ใช่ต่อมาเขาบอกว่าคณะกรรมการตัดสินเกี่ยวกับจำนวนที่ตั้งได้
อืม อืม
แต่ต้องให้ประชาชนในพื้นที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการพูดคุยด้วย
โอ้ สำหรับผมนะประชาชนในพื้นที่เอาเพราะว่าหนึ่งพอมีนั่นแล้วเนี่ยต้องจ่ายเงินให้ประชาชนในพื้นที่
เขาคืนกลับเขาคืนกลับ
ถูกต้องเหมือนเหมือน
คืนกลับเป็น kickback ไปดูแลคนในพื้นที่
เหมือนโรงเหมือนเหมือนธุรกิจโรงไฟฟ้าพี่โอธุรกิจโรงไฟฟ้าเนี่ย
อ่า
ทุกๆหนึ่ง ยี่สิบห้าสตางค์ของค่าไฟเนี่ยนะต้องไปดูแลชุมชนรอบข้างห้ากิโลเมตร
อืม คือกองทุนพัฒนาพื้นที่เอาเงินนั้นไปพัฒนาพื้นที่ที่โรงไฟฟ้าอยู่
ถูกต้อง อ่า ยี่สิบห้าตารางกิโลเมตร
กรณีของกาสิโนหรือว่าสถานบันเทิงครบวงจรก็ควรจะมีแบบนี้ครับมาดูที่ต่างประเทศนะ
อ่า อ่า
ว่ากาสิโนเนี่ยมันดียังไง
มาดิ อ่า
นี่มารีนาเบแซนของสิงคโปร์
สิงคโปร์ อ่าผมไปมาแล้ว
สร้างรายได้หลายพันล้านเหรียญสหรัฐต่อปี
อ่าแต่ไปแล้วไม่เคยเข้าคาสิโน
มันมีแลนด์มาร์คที่ดึงนักท่องเที่ยวให้เข้ามาพี่ช้างไปไอ้ตึกละฟ้าสามแล้วมีเรืออยู่ข้างบนไหม
ไปไปไปกินข้าวด้วย
กินข้าวบนเรือเนี่ยนะ
บนเนี่ยข้างบนเนี่ย
อ่าไอ้นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ใช่
ของสิงคโปร์ที่บอกว่าทำไมสิงคโปร์จึงสปอตไลท์มาที่เรา
อ่า ครับ
มาดูแกเล็กซี่ที่มาเก๊า
อืม
แกเล็กซี่ที่มาเก๊าในตึกเนี่ยครับ complex เนี่ยใหญ่เนี่ยมันเป็นศูนย์รวมความบันเทิงครบวงจรทั้งหมดหนึ่งจุดหนึ่ง
ครับ
ล้านตารางเมตร
ครับ
มีโรงแรมหรูห้าดาวแปดแห่ง มีสวนน้ำลอยฟ้า เจ็ดหมื่นห้าพัน ตารางเมตรใหญ่ที่สุดในโลก เป็นแหล่งช้อปปิ้งกว่าแสนตารางกิโลเมตร
โอ้แล้วส่วนใหญ่แหล่งช้อปปิ้งเหล่านี้เนี่ย ที่มารีนาเบย์นะ
อ่า
แบรนด์เนมทั้งนั้น
นี่ที่มาเก๊านะ
ครับ
ปีสองพันยี่สิบสาม
อืม
สร้างรายได้ให้มามาเก๊า สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐตกประมาณ เก้าจุดหก แสนล้าน
ก็ก็ล้านล้านกลมๆ
ก็พูดง่ายๆถ้าพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ อืม
ประกอบกันไปกับธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวพันน่ะมันจะเกิดประโยชน์
ทีนี้ มาดูของจริงก่อน
อ่า
คนไทยนิยมเล่นการพนันเนี่ยเท่าไหร่นะ
ห้าจุดเจ็ด ล้านคน
ก็เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์นะ
ครับอ่ะ ทุกทุกปีจะมีนักพนันหน้าใหม่เกิดขึ้นปีละ เจ็ดแสน คน
อืมส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มอยู่เล่นออนไลน์สล็อตบัคคาร่าออนไลน์ทั้งนั้น
อ่ะ ก็จะไปเล่นในเอ็นไอคาสิโนได้ไงเราไม่มี
ใช่อะสิ
มันก็ต้องเล่นใต้ดิน
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเอาพวกนี้ขึ้นมาบนดิน
ครับ
มันก็ควบคุมได้ควบคุมการสำแดงตนเขาเรียก
อ่า
เค วาย ซี ใช่ไหม
อ่า
เค วาย ซี คุณต้องแจ้งต่อเจ้าหน้าที่รัฐนะ
แล้วก็ถ้ามีมาตรการให้ดีเนี่ย
อืม
เรียกกวักมือมาเข้าบ่อนบ่อยใช่ไหมเข้าคาสิโนบ่อยใช่ไหมมาบำบัดซะหน่อย
อืม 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 นี่ในศูนย์การศึกษานะศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันเขาบอกว่าไอ้นักท่องนักพนันออนไลน์เหล่านี้
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ จะยอมรับว่าติดการพนันถ้าบำบัดเสียเอาขึ้นมาบนดินและจัดการอย่างเป็นระบบแต่ต้องเป็นมืออาชีพและบังคับใช้กฎหมายเข้มข้นนะผมว่ามันน่าจะเป็นผลดีกับประเทศไทยมากกว่า
ยอมรับอ่า อ่าแต่ว่าไม่รู้เป็นผลดีอย่างไรเนี่ยรัฐบาลเนี่ยจุดเรื่องของการผลักดันพระราชบัญญัติ
อืม
Entertainment Complex เนี่ยจะเป็นจุดที่จุดเปลี่ยนหรือจุดอยู่ของรัฐบาลเหมือนกันสำหรับรัฐบาลผสมของคุณอุ๊งอิ๊งชินวัตรเป็นไงเป็นกันสำหรับพนัน Entertainment